โคตรเท่ ขอโทษได้ปะล่ะขอโทษขอโทษ จ้วงมาสิโอ้ยจ้วงกูไม่เอา โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครั้งนี้อยู่การรีวิวฮีโร่ใหม่อย่าง Laville นะครับก็มาในตำแหน่งของ carry นะครับวันนี้จะมาแนะนำหลักการในการเล่นตัวของ Laville กันนะครับก็ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวของ skill ของตัว Laville กันก่อนเลยนะฮะเรียกว่า Laville ดีวะก็มาเริ่มกันที่ passive ของตัวของ Laville กันก่อนนะครับ Laville เนี่ย เมื่อยิงปกตินะครับมันก็จะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆนะพอยิงครบ3นัดนะนัดต่อไปจะยิงเป็น3นัดนะครับปึ๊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 บอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งในแต่ละนัดไอ้นัดแบบจิ้วจิ้วจิ้วเนี่ยมันจะยิงทำ damage ได้ 40% นะถ้าถามว่ามันคืออะไรก็คือเมื่อยิงครบ3นัดปุ๊บเราจะยิงได้ damage ประมาณ 120% นั่นเองนะเพราะมันนัดละ 40% 3 นัดก็ 120% นะครับก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ปิ้ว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 นะครับประมาณนั้นอ่ะ นะครับซึ่งแต่นัดก็จะคิได้อะไรได้ตามปกตินะครับใช้ไอเทมได้ดาบไซฟงดาบไฟฟ้าทารอนได้หมดนะครับอ่ะ อันนี้คือ passive แรกนะครับก็คือยิ่งยิงยิ่งยิงเร็วนะครับพอยิงครบ3ครั้งก็จะยิงรัวได้นะครับจะยิงรัวก็ยิงแรงขึ้นประมาณ 20% นะครับจากปกตินะฮะ นะครับโอเคต่อครับในส่วนของ skill 1ครับ เมื่อกดปุ๊บนะครับเราจะยิงกระจายได้เพิ่มมา2นัดนะครับเอาไปใช้กับ creep ได้ใช้เคลียร์ wave นะครับใช้เคลียร์ป่าได้กดปุ๊บเนี้ยก็ยิงกระจายได้นะครับ ซึ่งในแต่ละนัดที่เรายิงเนี่ยมันก็จะแรงเป็นครึ่งหนึ่งนะครับไอกระจายมาก็จะยิงได้ครึ่งหนึ่งนะของ damage เราทำได้นะครับแน่นอนมันทำให้เราติดตอน passive ได้ด้วยนะครับ เอาว่ากดแล้วเหมือนท่าไหนเหมือนแบบท่าสไลด์ของวิปอะไรเงี้ยคือกดปุ๊บยิงแรงขึ้นเลยนะครับ มันใช้คู่กับตอนเราติด passive ได้นะก็คือจะยิงแรงขึ้นนั่นแหละ มันทำงานคล้ายๆแบบพวกกับการเล่นพวกลิงหรือเล่นวิปนะครับก็คือยิ่งเราออกไอเทม cri นะเวลากดท่าหนึ่งแล้วเราจะยิงแรงขึ้นมากนะเพราะมันเอา scale cri เนี่ยไปคูณกับ skill ได้นะมันก็จะแรงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือท่าหนึ่งก็คือกดแล้วยิงแรงขึ้นนั่นแหละไม่มีอะไรแล้วก็ยิงกระจายนะครับอันนี้คือ skill ท่าหนึ่ง อ่ะโอเค มาเริ่มที่ท่า2กันบ้างท่า2เนี่ยเมื่อเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นครับ 80% แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวิ่งเร็วแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมีโล่ขึ้นมาครับโล่นี้เนี่ย ทำให้เรากัน skill ได้1ครั้งนะครับ1ครั้ง skill อะไรก็ได้นะครับ1ครั้ง ulti อะไรก็ได้นะขอแค่เป็น skill นะครับเนี่ย เราก็จะกันได้แป๊บหนึ่งนะครับแต่ถ้าเทนมันถ่ายหลายจังหวะนะครับถ้าเป็น ulti Excalibur ของเทนเนี่ยก็จะกันได้เหมือนกันนะ เนี่ยนะจังก็จะกันได้นะครับประมาณนี้ก็คือกันได้ทุกท่าเลยไม่ว่าจะเป็น ulti skill อะไรถ้าเป็น1ฮิตนั้นมันจะกันได้ชัวร์หมัดแรดซูเบลสุอะไรพวกนี้นะกันได้หมดเลยนะครับแต่กัน auto attack ไม่ได้นะนี่คือท่า2นะครับซึ่งอีก mechanic หนึ่งของท่า2เนี่ยคือเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยการโจมตีครั้งต่อไปของเราเนี่ยมันจะ cri 100% ครับ cri 100% ก็คือตีไงก็ cri นะครับ เนี่ยฮิตแรกฮิตเดียวนะฮิตต่อไป ก็ใช้โอกาสปกตินะครับแต่ฮิตแรกเนี่ย cri ชัวร์ๆนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันใช้ตอนเราติด passive ได้ด้วยผมใช้ passive อยู่ใช่ไหมติด passive ปุ๊บนะเราก็กดท่า2ก็ยิง มันก็คี3ฮิตได้นะครับ ประมาณนี้
Mildar I can see screaming at you.
มันก็จะยิงปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็คีชัวร์ๆ3นัดนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือหลักการท่า2คือกดปุ๊บยิงคีชัวร์นะครับ ซึ่งมัน combo ท่า1ได้นะครับ ก็คือกดยิงก่อนใช่ไหม พอกดท่า1ปุ๊บกดท่า2ยิงนะมันก็จะยิงแรงขึ้น แล้วก็ยิงคี3นัดด้วย ประมาณนี้คร่าวๆในการใช้ skill นะครับ
Boring.
ส่วนมาถึงเรื่องของ ulti กันบ้าง
Talk to?
ulti เนี่ยพอเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือน ulti ยอนนะครับ เหมือนกันเลย แต่ช้ากว่านะครับ
Stop running around!
ช้ากว่าค่อนข้างเยอะนะ
Time to meet your mate.
ถ้าโดนก็จะ stun ศัตรูนะตามระยะทางที่เราไปได้นะครับ ก็ มากสุดนะครับก็คือ 3.5 วินะครับ น้อยสุดก็คือ 1 วิเนาะก็คือเผาๆก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวลองเผาๆให้ดู
Stop running around!
ก็นานอยู่นะประมาณ 1.5 ได้อยู่นะประมาณนี้อันนี้ดอยกะๆนะครับ
Your mate.
นานอยู่นะครับแบบระยะกลางๆดอยใช้อยู่มันก็ไม่ได้แย่มากนะครับระยะใกล้ๆ แต่ถ้าระยะแบบไกลๆอะไรเงี้ยหลุดจอไปคือตันนานมากนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ไม่ได้แย่นะครับประมาณนี้ ก็คือ ulti ไม่ได้มีอะไรครับ แล้วก็ ulti มันทะลุ creep นะเพราะงั้นใช้งานค่อนข้างง่ายนะแล้วก็ตัว hitbox เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะแบบ คือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยดูเลนช่องมีนิดนึง ulti ก็เกือบจะกินทั้งแถวนะครับ เพราะงั้น ulti ใช้งานง่ายนะครับ โอเค ประมาณนี้ได้หลักการในการใช้ skill ต่างๆของตัวของ Laville นะครับครับเดี๋ยวไปดูในการรีวิวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวดอยมาเล่นให้ดูในตำแหน่งของ jungle นะครับ Light Chaser Mighty Shield Double Trouble
Boring. Isn't there anyone I can talk to? I believe in Vega. All me. The light will show me the way. Does this hurt more? I'm the best. All me. Time to meet your maker.
First blood.
Wow, poor you.
นับไปนะ
Look out!
Your team has destroyed a tower.
Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon. Retreat! Rally! Stop running around!
โอ้
You have defeated an enemy.
แต่ บางตัวมันก็ได้เปรียบอยู่นะ ไอ้ครูถึงด้วยเหรอ
Double the pain! Retreat!
An ally has been defeated.
Look out!
An enemy has been defeated.
Single me out at your own risk. Does this hurt more? All me!
ช่วงแรกๆต้องใช้ท่าสองคู่ท่าหนึ่งไง
The light will show me the way.
แรงกว่า
An ally has been defeated.
Time to meet your mate.
An enemy has been defeated.
จังหวะวิ่งไล่มันดีมากเลย แบบใครแบบบวกสตันแถมให้อะไรเงี้ย แบบสุดยอด ท่าสองมันแถมสโลว์ให้ก็มีอันติสตันให้
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
แล้วอีก ฝั่งนี้ ยิงป้อมเร็วจัด
Your team has destroyed a tower.
ก็จะเล่นคือต้องสโนว์บอลอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็ไล่เก็บเข้าไปเรื่อยๆมีคนพาเดินอะไรเงี้ย
Boring.
อย่างติ๊กแหน่งเงี้ยไม่ค่อยกลัวมันโดดมาเหยียบก็ใส่เลย
Bet.
Your team has destroyed a tower.
Retreat!
แต่มันต้องการเวลาหน่อยแต่ งงการฟาร์มคีปหลายๆกองอยู่ตัวนี้มัน
All me.
ท่าหนึ่งเหมือนมันต้องหันหน้ามะ เพราะไม่หันหน้าไปทางนั้นมันก็จะไม่ยิงกระจายให้แบบในเวลาฟาร์มคีปป่าอะไร
I believe in Vader. Stop running around!
Enemy ultimate. Double kill.
This is too easy.
เอาว่ะโคตรเท่เมื่อกี้
Been defeated.
เดินไปกัน skill ไอของชื่ออะไรนะวีล่า แล้วก็สวนเลยโหโคตรเท่ เออขอโทษได้ปะล่ะ
Destroyed.
ขอโทษขอโทษ
Time to meet your maker.
Dominating.
Stay away if you want to live.
โอ้ รอดเฉย
Does this hurt more?
เฮียงง
The light will show me the way.
เนี่ยสโนว์บอลละ4,700ละ
Boring. I'm the best.
โอ้เจ็บเจ็บโอ้ตันโคตรนะ ยืนเป็นวันเลยกู
Hey, stop running around.
Your team has destroyed a tower.
The light
An enemy has been defeated.
show me the way.
Legendary! An ally has been defeated.
เอาละ
An ally has been defeated. Ultimate! Ultimate! Your team has destroyed a tower.
Single me out at your own risk.
เนี่ยตอนนี้เงินนำแบบ2 เท่าตัวละ น่าจะแบบโชว์1415ได้อยู่
All me!
ถ้ามีดูดเลือดใหญ่น่าทำง่ายกว่านั้น โอ้โห กูขอโทษ <laughs> มันกันด้วย skill เดียวฮะ
Shall rise again.
เมื่อกี้อุตส่าห์หลบใบอลิสได้นะโหเมื่อกี้อย่าง cool แบบโคตร cool เลยตอนหลบไอ ulti อลิสได้แบบเชี่ยจังหวะนี้แหละจังหวะคล้ายของฉัน แล้วก็เอื้อโดน นั่นแหละอันนั้นแหละข้อเสียคือแบบแม่งกันได้ท่าเดียวเว้ยคือมันกันได้เยอะกว่านี้แม่งน่าจะเก่งกว่านี้ คือโดนแบบ chain CC ไม่ได้เดี๋ยวตัวมันนิ่งมากแบบมันไม่ได้คิ้วขนาดนั้นอะหลังจากกดท่าสองไปแล้ว ก็ถามว่าแก้ไงก็ลองกดท่าสองก็ chain CC มันไป ตัวมันก็จะนิ่งไง แต่ตัวมันดวลได้หมดเลยนะแบบขั้น1-1อะไรเงี้ย ถ้าแบบยิ่งเป็นตัวมันใช้ skill ด้วยแบบ ดวงนี้จะเหนื่อยนะเจอกับเราอะไรเงี้ย เรากดท่าสองกันได้ตอนมันเหยียบนี่คือ damage ขาดแน่นอน
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหการเหยียบด้วงได้นี่คือจบเลยนะแต่ตัวมันดูชนะจะดูจะชนะด้วงนะถ้าถามดอย ด้วงดูเล่นยากกว่า
I can sleep till 3 in the afternoon.
ไอพวกตัวที่มี skill น้อยๆแบบ skill ไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยดอยว่า แม่งแพ้ฟรีๆดูแค่นี้แหละ ตัวมันนิ่งจับ skill โดนง่าย น่าจะไม่ค่อยชอบหอกสลิมอะไรอย่างงี้ด้วยเดา โอ้ย กูกันได้ท่าเดียวไอ้สากันจูบได้แล้วแม่ง มันโชว์เท่ยากจังเว้ย แต่ถามว่าตัวมันดวลกับคิงแหนกดีไหมดอตัวมันดวลได้ดีเลยแหละแบบ จังหวะมันเหยียบอะไรเงี้ยกด2สวนได้เลยปื้อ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 เลย แต่เจออลิสแม่งยากกว่าเฮียอย่างมวยอย่างเงี้ยดอยว่าก็สู้ได้มันชนะตัวที่แบบว่า skill แบบ หนึ่ง skill มี cooldown นานๆอะไรเงี้ยแบบถ้ามันกันได้ท่าหนึ่งโอกาสมันรอดจะสูงไงอย่างเราแบบมันกดกันงัดแลดได้กันอะไรได้เงี้ยโอกาสแบบที่มันจะสวนก็ได้แบบมีเยอะไง
Ally has been defeated.
เหมือนอย่างคิงไหนไงแค่การเหยียบได้โอกาส damage มันก็ drop ไปเยอะแล้วเราก็ kite สบายยิ่งถ้าเราเล่นแล้วถ้ามัน snowball เงี้ยโอกาสที่เราจะ โดนไหลก็จะยาก ถ้าเกมตามไม่ต้องพูดถึงกับตัวนี้ไม่น่าเก่งอ่อนหรอกอ่อนชัวร์ๆดอยคิดรอไว้ให้ก่อนเลย ว่ามันจะเก่งต่อเมื่อเราตังนำอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
Single me out.
All me.
แล้วต่อย cooldown 2 วิแม่หมายว่าสมมติมันเข้ามาใน fight มัน ไม่ใช่มันต่อยตึ้งตึ้งตึ้งดิ
To be fighting by your side.
มาต่อยแบบ เวลามันเข้ามาหน่วย fight มันก็ไม่ได้แบบมาต่อยแบบหมัดเดียวปะ อะไรเงี้ย จริงๆมันแค่ต่อย2พลาดไปจังหวะหนึ่งโอกาสที่มันโดนไล่ฆ่าก็สูงสูงแล้วตัวอะไรพวกนั้นนะโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยอาจจะตัวนี้อาจจะเอามากันดีเหมือนกันนะ โดนเขาวิ่งมาแปะกดท่า2หลบได้นี่คือเหนื่อยบอกเลยเหนื่อย ดวงมาสิค่อยดวงไม่เอา
Does this hurt more?
<laughs> อย่างปั่น
Double kill. Double kill.
เนี่ย ดูดเลือดใหญ่ ได้ยิงที ปั่นแต่เด้งดรึดเลือดเด้งดึ๊บขึ้นมา ก็ไอเทมเหมือนกันใช่ไหมรูนเหมือนกัน ครับก็เป็นไงบ้างครับจากการรีวิว Laville ในวันนี้เนาะก็เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเล่นสนุกมากนะวันนี้บอกตรงๆเลยเป็นฮีโร่ที่เล่นสนุกมากเนื่องจากการยิงมันค่อนข้างได้จังหวะที่ค่อนข้างดีนะมันมี skill ที่ค่อนข้างแบบน่าเล่นนะอย่างเช่น skill 2เนี่ย counter skill เนี่ยมันถือว่าสนุกมากแบบว่าคอยนั่งดูว่าเราจะ counter skill ไหนได้บ้างอะไรอย่างงี้ counter ulti อะไรอย่างงี้ว่าไปถ้าหนึ่งเวลายิงใน team fight นี่คือมันมากนะแบบมันยิงกระจายมันยิงรัวๆ passive เนี่ยปุ๊บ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 นะฮะ ulti นี่คือเล็งกันสนุกทั้งตานะก็คือแบบเล็งว่าแบบเปิด fight ตอนไหนดีด้วย ulti อะไรอย่างงี้นะครับถามว่าตัวนี้มันเก่งไหมดอยมองว่าตัวมันค่อนข้างเก่งอะ DPS มันสูงมากถ้าให้เปรียบเทียบเรื่องของความแรงมันเนี่ยมันแรงคล้ายๆตัวของคาเฟนี่เวลายิงปืนกลรัวๆแต่มันยิงได้ระยะกลางไงสำหรับตัวของ Laville นะครับเพราะงั้นตัวมันค่อนข้างดีในเรื่องของ damage เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีของมันคือเรื่องของ ulti มันเนี่ยตัว ulti แบบ stun แบบ global ได้ stun แบบทั้ง map ได้เนี่ยมันมีไม่กี่ตัวในเกมนะครับแล้วก็ตัวนี้มันถือว่าใช้แบบเปิด fight ได้ดีนะอันนี้คือข้อดีของตัวของ Laville นะคือ ulti มันเปิด fight ดีมากนะครับแล้วก็ skill 2เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะมันกัน skill ได้เป็น1ฮิตเนี่ยในเกมนี้นะถ้าถามว่ามันคล้ายกับ skill ไหนมันเหมือน skill ของตัวของเตียวเซียนนะโล่นี้มันคล้ายๆโล่เตียวเซียนนะแต่ว่ากดใช้งานได้โล่เตียวเซียนต้องรอเวลาเองใช่ไหมแต่โล่ของเตียวอันเนี้ยกัน skill ได้แบบคล้ายๆของเตียวเซียนแต่เตียวเซียนกัน auto ได้เหมือนกันนะฮะประมาณนี้ก็คือตัวของมันเนี่ยมี mechanic ต่างๆค่อนข้างน่าสนใจเยอะนะครับไม่ว่าจะยิงแรงนะครับกัน skill ได้ ulti ระยะไกลเป็น stun นะครับประมาณนี้แต่ถามว่าตัวมันเก่งถึงขั้นโกงไหมดอยอาจจะมองว่าตัวมันไม่ได้โกงนะเพราะว่าด้วยความที่ระยะยิงมันไม่ได้ไกลมากนะนึกสภาพเหมือนตอนยอนเก่งๆยอนโกงๆนะยอนมันโกงเพราะมันแรงมากและมันไกลนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวของยอมันแก้ทางยาก แต่ว่าตัวของ Laville อะไรเงี้ยมันก็แบบวิ่งไม่ได้เร็วมากนะครับ skill 2ก็มี cooldown ระดับหนึ่งนะฮะ ulti เก่งก็จริง แต่ว่าตัวมันก็ขาตายแล้วก็ไม่ได้ล้วงยากมากเท่าที่ควรนะ ถามว่ามันเหมือนคาเฟนี่ไหมมันก็เหมือนนะ แต่ว่าคาเฟนี่มันยิงไกลกว่าไงเวลามันเป็นปืนเลเซอร์เพราะงั้นก็เลยอาจจะเปรียบเทียบกันยากหน่อยดอยมองว่าตัวใหม่ใน teamfight ค่อนข้างเก่งถ้าหลบ skill ได้ท่า2ท่าอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ถ้าเปิดไฟด้วย ulti ได้สวยๆก็สามารถ teamfight ได้ดีเหมือนกัน เพราะงั้นดอยให้ rank ไว้ประมาณ A ถึง S แล้วกันนะดอยยังไม่การันตีแล้วกันแต่ดอยมองว่าตัวมันมีแนวโน้มจะเก่งได้นะครับประมาณนี้แล้วกันสับตัวของ Laville เนาะไหนๆก็เป็นตัวฟรีเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของดอยนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ดอยก็สวัสดีครับ แล้วเจอกัน